เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยใสปิ๊งเลย สีสันเงาฉ่ำครับ นิสสันซันนี่ GL Neo เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวยไม่มีชนหนักของเครื่องเดิมๆแห้งๆครับ สวยรอบคันเลยครับรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย ราคาสุดคุ้มด้วยครับ 45,000 บาทเอง สภาพกริบๆภายในตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรู VIP แผงคอนโซลสมบูรณ์ไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะผ้าสภาพดีครับ ไม่โทรม กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สวยครบคุ้มนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับ แถวสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย ปี 2003 ครับ 45,000 บาทสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ